สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Queen of Wands นะครับ Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้าใบนี้เห็นภาพของคนหนึ่งที่ถือดอกไม้อยู่เห็นไหมครับผู้หญิงที่ดูสง่างามและมีมังกรอยู่ข้างกายอ่ะฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนที่เหมือนกับไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกอะไรแต่เห็นไหมครับว่าคนที่เหมือนกับที่เขามองว่าเราไม่ดีอ่ะใครหลายคนอาจจะถูกคนรักมองว่าไม่ดีมองว่าเหมือนกับไม่ดีพอหรืออาจจะมองว่าเราไม่เป็นอะไรไม่ได้แคร์อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราถือดอกไม้ไว้ในมือเห็นไหมครับนั่นหมายถึงว่าการที่ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณทำอะไรด้วยความรักให้เขาด้วยหัวใจจริงๆแต่เขาอาจจะมองคุณแบบนั้นน่ะ อาจจะมองคุณว่าไม่ดีพอหรือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมองว่าเราใจร้ายหรือมองเหมือนกับว่าเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยฉันไพ่ใบนี้ผมบอกถึงความรู้สึกที่ใครหลายคนอาจจะไม่เข้าใจกันมีปัญหาเรื่องการทะเลาะนะครับการไม่สนใจกันการไม่แคร์กันแต่คุณเองอาจจะบอกเขาให้รู้เลยว่าเราพยายามกอดเขาไว้แล้วเราพยายามเหมือนกับให้ดอกไม้เขาอะพยายามบอกว่ารักพยายามให้เขาฟังเสียงหัวใจเราอะ ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคนรักของคุณอาจจะมองว่าคุณใจร้ายมองว่าคุณไม่ดีมองว่าคุณอาจจะไม่ดีพอหรือรักเขาไม่มากพอแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณอยากจะบอกให้เขาเหมือนกันนะว่าอยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจอะอยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนนะครับแต่ไม่รู้ต้องทำยังไงเพราะเหมือนกับเราเองอาจจะทำเต็มที่และถือไม้กายสิทธิ์ไปแล้วเห็นไหมครับพยายามเสกทุกอย่างให้กับเขาไปแล้วใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ support เขาอะช่วยเหลือเขามีอะไรก็ให้เขาหมดด้วยหัวใจอะแหละให้เขามากกว่าให้ตัวเองด้วยซ้ำหรือให้เขาเนี่ยเหมือนกับเราให้เขาด้วยความรู้สึกที่มันเป็นวิเศษที่สุดสำหรับเราแล้วอะฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยเวลาคุณรักใครคุณมักจะเป็นคนที่มั่นคงจริงจังและเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรทำสิ่งที่พิเศษให้กับคนที่เรารักแต่ถ้าเกิดเวลาคุณให้ใครไหมคุณถามว่า คุณเป็นคนที่ไม่ได้ให้ใครง่ายๆอะนะครับแต่เป็นคนที่ให้ใครคนคนนี้ถ้าเกิดคุณรักใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะให้เขาทุกอย่างให้เขาด้วยความที่เหมือนกับเป็นสิ่งพิเศษมาจากหัวใจคุณนั่นเอง ผมทำนายว่าคุณเนี่ยไพ่ชุดเนี้ย คุณอาจจะให้หัวใจเขาไปแล้วให้ความรักเขาไปแล้วนั่นเอง เลยทำนายว่าสิ่งดีๆเข้ามามีไพ่ขึ้นมาว่า Six of Cups หรือไพ่6ถ้วยครับขอโทษด้วยชาวราศีพิจิกท่านที่เกิดปัญหาคนรักหรือทะเลาะกันไพ่6ถ้วยใบนี้หมายความว่าสิ่งดีที่คุณหยิบยื่นให้เขาไปอะถามว่าเขารับรู้ไหมเขารับรู้ครับ ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจการนอกใจหรือการทะเลาะกันการไม่ชัดเจนต่อกันก็จริงเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ดีพอแต่6ถ้วยหมายความว่าเขาเองก็รู้ครับว่าคุณรักเขาแล้วก็ดีเขามากแค่ไหน มันเลยมีการกลับมาติดต่อกลับมาคืนสู่เหย้ากลับมาเหมือนกับเขาเรียกอะไรกลับมานึกถึงวันวานอยู่อะฉัน6ถ้วยหรือ Six of Cups ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพิจิกถ้าเกิดใครมีปัญหาคนรักหรือทะเลาะกันเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ดีพอแต่สุดท้ายที่เขากลับมาเนี่ยพอกลับมาเพราะเหมือนกับคุณทำสิ่งดีมาตลอดกลับมาเพราะดอกไม้หัวใจของคุณนั่นแหละกลับมาเพราะเหมือนกับความต้องการความคิดของคุณเนี่ยมันส่งไปถึงเขาอะผมเลยทำนายว่าความรักความคิดถึงสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้เนี่ย นะครับมันส่งผลถึงเขาอย่างมากเลยผมเลยทำนายว่าคุณสองคนยังมีความรู้สึกดีต่อกันอยู่ยังมีการกลับมาเห็นหน้ายังมีการกลับมาพบเจอกันใครที่เลิกรากันไปหรือทะเลาะกันเนี่ยมีโอกาสกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกลับมารับรู้ถึงความรู้สึกที่มีแก่กันผมทำนายว่าเขายังคงรู้สึกถึงคุณอยู่อาจจะเป็นการแบบเพื่อนนะครับหรือการพูดคุยติดต่อหรือการหยิบยื่นความรักความดีให้กับคุณคืนมาด้วยนะผมเลยตอบแบบนี้เลยว่าเขาอาจจะทำตัวเหมือนกับคนที่ The Fool เข้ามาเห็นไหมครับทำตัวเหมือนกับคนเจ้าชู้อิสระหรืออาจจะเหมือนกับไม่ชัดเจน อาจจะเหมือนกับไม่สนใจคุณนะแต่เห็นไหมครับเวลาเขาทำอะไรไปกับเราเนี่ยเวลาคนรักของชาวราศีเวลาจะเลิกกับคุณนะหรือไปจากคุณนะเขามักจะหกล้มทุกทีเลย จะเห็นภาพของนักเดินทางเห็นไหมครับเขามักจะหกล้มข้างหน้ามีปลายเหวอะหมายความว่าเขาอาจจะไปหกล้มนะครับหรือไปเจอความรักที่เหมือนกับไปจีบคนอื่นไปรักคนอื่นคุยกับคนอื่นแต่สุดท้ายคนที่รักเขาและแคร์เขามากที่สุดเนี่ยก็คือคนที่ใจร้ายกับเขาที่เขามองว่าไม่ดีอะแหละ ผมเลยทำนายแบบนี้ทั้งหมดของไพ่3ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาก็ได้ว่าอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจอะว่าเรารักเขามากแค่ไหนแต่ไม่รู้ต้องทำยังไงอะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับไพ่ The Fool เข้ามาเลยทุกอย่างเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเพื่อเขาให้เขามีความสุขอะที่ยอมให้เขาไปจากเราที่ยอมปล่อยเขาไปเนี่ยบางทีก็เพราะรักเขามากอยากให้เขาไปเจอสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยแต่ไพ่ The Fool ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเวลาไปจากคุณเขาจะยากลำบากเขาจะไปเจ็บเขาจะไปหกล้มมาอันนี้ขอโทษด้วยต้องทำนายแบบนี้นะเพราะเหมือนกับเขาเป็นนักเดินทางเห็นไหมครับอาจจะอยากจะไปเจอเรือของเขาอาจจะไปเจอคนที่เขาต้องการคุณเลยอยากจะถามเขาหลายครั้งเช่นกันว่าฉันยังดีไม่พอหรือเธอไม่พอสักทีเพราะฉันยอมให้เธอทุกอย่างอ่ะเพราะคุณอาจจะยอมให้เขาทุกอย่างเลยเห็นใจกันบ้างไหมใครหลายคนอยากจะบอกเขาแบบนี้เลยนะเหมือนกับอยากจะให้เราเจ็บหรือให้เราเสียใจให้เราเป็นยังไงล่ะมันถึงจะพอสักทีสำหรับเธอฉันไพ่ใบนี้คือ The Fool เข้ามาหมายความว่าคนของคุณเนี่ยเขาอาจจะเดินทางไปจากคุณก็จริงนอกใจหรือการที่ไม่ชัดเจนกับคุณก็จริงนะแต่พอเขาจากคุณไปแล้วอะเขาก็จะไปเจ็บปวดเสียใจและกลับมา เป็นไพ่ Two of Cups ครับทำนายว่าจะกลับมาเข้าใจจะกลับมารู้เลยว่าคนที่เข้าใจเขามากที่สุดรักเขามากที่สุดเนี่ยก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเอง ฉันไพ่ Two of Cups หมายความว่าความรู้สึกน่ารักเห็นไหมครับคนที่เดินทางขี่ไม้กวาดไปจากคุณนั่นแหละจะกลับมาเพราะความรักของคุณจะกลับมาเป็นคู่กัน ผมเลยทำนายว่าคุณสองคนอาจจะมีสิ่งดีมากกว่าสิ่งที่มันแย่ๆอาจจะมีการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ความไม่เข้าใจกันความคิดหรือคำพูดต่างๆนานาหรือการนอกใจก็ตามนะครับแต่ไพ่ชุดนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าความรักความดีที่มีให้แก่กันเนี่ยมันมากกว่าความเกลียดมันมากกว่าการไม่เหมือนกับมีปัญหากันหรือมากกว่าที่เขาจะเดินจากคุณไปได้อะสุดท้ายผมเลยทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปนะครับไม่เกิน6เดือนไม่เกินปีนึง จะมีการกลับมาเป็นไพ่สองถ้วยครับ จะมีการกลับมาพูดคุยจะมีการกลับมาพบเจอหน้ากัน ใครที่เจอความรักจากทางไกลหรือการเดินทางหรือต่างชาตินะหรือโสดอยู่เนี่ยมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่มีโอกาสพบเจอคู่ครอง ซึ่งอาจจะเป็นต่างชาติหรือคนอายุน้อยกว่า หรือคนที่เหมือนกับรักคนรักอดีตชาติเลยนะเพราะหกถ้วยคือคนที่เหมือนกับเพื่อนของเพื่อน คนที่เคยรู้จักกันคนเก่า คนรักอดีตชาติอะไรเงี้ย กลับคืนมาหาคุณ ผมเลยทำนายว่าคนโสดมีโอกาสพบเจอคู่ครองมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่ ถ้าเกิดใครทะเลาะคนรักไปเนี่ยเลิกลาคนรักไปห่างไกลกันไปเนี่ย พอเขาห่างคุณไปแล้วอะเขาก็เป็นไพ่ The Hermit เห็นไหมครับ เขาก็เหงานะ เขาก็คิดถึงคุณนะ ผมเลยทำนายว่า The Hermit หมายความว่าความคิดถึงไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ไม่ต้องพึ่งโชคชะตาเลย เพราะ The Hermit หมายความว่าพอคุณนั่งอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับเปลวควันน่ะ มันเหมือนกับเขาเห็นแสงไฟว่าคนที่รักเขาหรือคอยดูแลเขาหรือคอยเดือดร้อน คอยเจ็บแทนเขาหรือคอยเหมือนกับพึ่งพาเขามาตลอดนะครับ บางทีเขาอาจจะมองว่าเราไม่ดี บางทีเขาอาจจะมองว่าเราเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เขาต้องการนะแต่สุดท้ายพอเราเป็น The Hermit เห็นไหมครับ พอปล่อยเขาไปแต่เรานั่งอยู่ที่เดิม พอปล่อยเขาไปแต่เรายังรอเขาอยู่ที่เดิมยังบอกเขารู้ว่ายังรักนะครับอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจเราอยู่เนี่ยยังคิดถึงเขาอยากตามเขาด้วยซ้ำยังรักยังรอเขาอยู่เนี่ยใครหลายคนเป็นแบบนี้เลยนะแต่ทำเป็นเหมือนกับไม่เป็นอะไรทำเหมือนกับไม่ไหวบอกไหวอะ แต่สุดท้ายพอคุณปล่อยเขาไปแล้วอะเขาจะกลับมาเพราะความรักเพราะคู่กันเห็นไหมครับสองถ้วย ผมเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้การกลับมาคืนดีการกลับมารักกัน ถ้าเลิกรากันไปก็จะกลับมารัก เพราะเราคู่กันเพราะคุณเป็นเนื้อคู่กันอยู่เพราะความรักความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันมาตั้งแต่ รักแรกพบ ตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งแต่คนที่เคยรู้จักกันตั้งแต่เหมือนกับอยู่กันมาอย่างยาวนานแล้วอะแรกๆคุณอาจจะเคยทำสิ่งดีด้วยแก่กันเขาเองก็เคยซ่อมแซมความรู้สึกของคุณเห็นไหมครับเขาเคยรักษาคุณเขาเคยเหมือนกับคนที่เหมือนกับ เขาเรียกอะไรบอกว่ารักบอกว่าคิดถึงหรือเคยที่เหมือนกับมีความรู้สึกดีให้แก่กันส่งกันไปส่งกันมาอย่างเงี้ยคุณอาจจะเคยดีต่อกันแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจกันการเหมือนกับไม่แคร์กันการที่เหมือนกับห่างกันไปเดินทางห่างกันไปหรือว่าการไม่ชัดเจนหรือการนอกใจ แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ดีในวันนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่รักคุณและคิดถึงคุณมากที่สุดเนี่ย จะเดินทางกลับมาหาคุณครับเพราะไพ่ The Hermit คือหมายความว่าเปลวควันมันจะตามเขากลับคืนมาความรู้สึกการอธิษฐานการตั้งจิตอธิษฐานการส่งคลิปนี้ไปหาเขาการบอกให้เขารู้ตัวว่า แสงไฟอันเนี้ยยังรอเขากลับมาเสมอนะแสงไฟอันเนี้ยยังเหมือนกับอยากจะดูแลอยากจะเข้าใจกันอยากจะแก้ไขหากวันนั้นเรามีคนที่เหมือนกับ Queen of Wands เห็นไหมครับ หากวันนั้นเราทำอะไรไม่ดีทำผิดไปอ่ะอยากจะขอให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมหากวันนั้นฉันไม่ทำอะไรไม่ดีทำอะไรที่มันผิดพลาดไปทั้งที่เราไม่ตั้งใจอ่ะทั้งที่เราอยากจะบอกให้เขารู้ว่าทุกอย่างที่ทำไปจะเป็นปัญหาก็จริงนะแต่ก็ดอกไม้เห็นไหมครับแต่ก็รักเขาแต่ก็เพราะทำมาจากหัวใจนั่นแหละแต่ก็เพราะรักเขามากที่สุดนั่นแหละอยากให้เขาฟังเสียงหัวใจเราแค่นั้นเอง ผมทำนายว่าคุณส่งคลิปนี้ไปหาเขาเขาจะกลับมาหาคุณจะกลับมาเข้าใจคุณจะกลับมารักคุณเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The อัศวินถือถ้วยครับ Knight of Cup ขอโทษนะครับ Knight of Cup หมายความว่าคนที่ถือหัวใจถือถ้วยมาหาคุณน่ะ หมายความว่าความรักความรู้สึกดีที่เขาสัมผัสได้เนี่ยเขายังต้องการกลับมาหาคุณอยู่ ผมเลยทำนายว่าคนรักที่เลิกลากันไปไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามเขายังรู้สึกถึงความรักของคุณครับไม่ว่าจะนานแค่ไหนความรักของคุณมันเป็นนิรันดร์ความรักของคุณมันคือความรักที่อาจจะห่างกันไปแล้วอาจจะเลิกกันไปแล้วอาจจะห่างกันไปกันแล้วอะหรือเกิน1ปีแล้วก็ตามแต่สุดท้ายเขาไม่กลับมารักคุณแต่ความรู้สึกว่ารักความรู้สึกว่าดีความรู้สึกดีต่างๆที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันยังคงอยู่ เหมือนคนที่ไม่อยู่ในชีวิตแต่ยังอยู่ในหัวใจยังอยู่ในความรู้สึกยังอยู่ในความทรงจำของกันยังคิดถึงกันอยู่นั่นเอง ผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดเขาไม่กลับมาหาคุณ ถ้าเกิดเลิกราไปเกิน1ปีเขาอาจจะไม่กลับมาหาคุณใช้คำนี้เลยนะหรือเกิน6เดือนเขาอาจจะไม่กลับมาหาคุณแล้ว แต่ความรักสิ่งดีๆต่างๆเขาสัมผัสได้อะเขาคิดถึงคุณอยู่อะอาจจะมีการกลับมาแอบมองแอบส่องอาจจะมีการกลับมาผ่านอาจจะมีการกลับมาพูดคุยอาจจะมีการกลับมายิ้มให้กับคุณอะเมื่อเวลานึกถึงคุณทีไรเขารู้สึกเลยว่าเขามีความสุขเขาได้รับสิ่งดีๆเขาได้รับความรักจากคนที่เขามองผิดไปนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าเขาอยากกลับมาครับใช้คำนี้นะ Nine of Cups คนที่ขี่ไม้กวาดเดินจากไปเนี่ยกลับขี่ไม้กวาดกลับมาเห็นไหมครับเขาอยากกลับมาหาคุณแต่คุณอาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่าเลิกกับเขานานแล้วคุณอาจจะเหมือนกับสละโสดและคุณอาจจะไปเริ่มต้นความรักใหม่แล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านที่ผมทำนายแบบนี้หมายความว่าดวงโดยรวมใครเลิกราเขารับไปเกิน6เดือน1ปีเนี่ยผมตอบไปแล้วว่าคุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะเข้มแข็งคุณอาจจะมีการงานการเงินที่ดีแล้วด้วยนะไม่ใช่แค่นั้นมีการงานการเงินที่ดีอยู่แล้วแหละแต่6ถ้วย2ถ้วยเห็นไหมครับมีโอกาสพบเจอความรักมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่มีโอกาสเจอคนรักในอดีตชาติมีโอกาสพบเจอความรักที่เหมือนกับ คู่ที่เป็นของคุณจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นผมขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพิจิกท่านดวงคุณมีเนื้อคู่นะดวงคุณมีคู่รักมีคู่แท้นะครับแค่เพียงรอเวลาแค่เพียงเหมือนกับรอให้บางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาทดแทนสิ่งที่มันหายไปแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเกิดใครร้องไห้หรือเจ็บปวดเสียใจหรือรอคนที่รักอยู่เนี่ย คุณอาจจะต้องเปลี่ยนพลังงานเนี่ยให้ทำให้รู้สึกเหมือนกับเขามองดูคุณอยู่ไกลๆอ่ะทำให้เหมือนกับทุกๆการเดินทางของคุณมีเขามองคุณอยู่ไกลๆนะครับเก็บความว่ารักเก็บคำว่าเสียใจเก็บความคิดถึงมาเป็นแรงผลักดันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนกับเข้มแข็งสง่างามเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็น Queen of Wands หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการงานทำมีความรู้สึกดีๆมีความมั่นคงมั่นใจตัวเองมากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้น คนรักของคุณไม่ว่าที่คนที่จากไปหรือคนรักใหม่ๆก็ตามมันจะนำพาพลังงานดีๆคนต่างชาติหรือคนที่เป็นทำให้คุณมีความสุขในชีวิตหรือคู่ครองคุณหรือคุณในอดีตชาติเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะที่จะกลับมาพบกันอีกที่จะกลับมาพบเจอรักแรกพบที่จะกลับมาเหมือนกับได้เริ่มต้นความรักครั้งแรกอีกครั้งหนึ่ง นะครับฉันมาดูไพ่ของชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Strength เข้ามานะครับมันคือความรู้สึกที่ใครหลายคนคงเหมือนกับทำได้เพียงแค่นิ่งอะที่ออกมาที่นิ่งเฉยที่หายไปเนี่ยก็เพราะอยากให้เขารู้ว่าเราดูแลเขานะเราทนเจ็บมาเยอะแล้วนะ The Strength ใบนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่พยายามกอดเขาไว้พยายามรักเขาไว้ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าเขาจะทำร้ายเราไม่ว่าเขาจะมองเราไม่ดีแต่ The Strength อยากให้รู้นะว่าเรารักเขาอะเราเข้าใจเขานะเรามีแค่คำยินดีเรามีแค่คำอวยพรให้กับเขาและอยากให้เขาเนี่ยโชคดีขอให้เขามีความสุขขอให้เขามีความสบายขอให้เขาพบเจอสิ่งดีอย่าทำเหมือนกับที่ทำร้ายเราอย่าทำเหมือนกับที่เคยมองว่าเราไม่ดีแต่ถ้าเกิดเขาอยากจะกลับมารักกันกลับมาเข้าใจกันเนี่ย The Strength ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดคุณยังรักเขาอยู่ ยังรักเขายังเห็นเขาเป็นสิ่งพิเศษอยู่เนี่ย คุณยังเหมือนคนคนหนึ่งที่พร้อมจะให้อภัยเขานั่นเอง แต่สิ่งเหล่านี้ไพ่ The Strength เข้ามากับไพ่ขึ้นมาว่า Knight of Cups เนี่ยทำนายแบบนี้นะว่าเขาอยากให้คุณกลับไป เขาอยากกลับมาหาคุณด้วยซ้ำใช้คำนี้นะกันนะครับ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เขาจะต้องการคุณ เพราะไม่มีใครอดทนกับสิงโตนะครับ ไม่มีใครอดทนกับคนใจร้าย ไม่มีใครอดทนกับคนที่เขาทำร้ายเราได้หรอก หรือคนที่เหมือนกับทำแบบนี้กับคุณได้หรอก คุณเข้มแข็งมากเลยนะครับ ชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเลย และไพ่ใบนี้หมายความว่าใครหลายคนจะคบราศีธาตุไฟนะธาตุน้ำหรือว่าธาตุลมก็ได้นะอาจจะเป็นแนวนั้นหรือใครก็แล้วแต่ แต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The High Priestess นะครับ ใครหลายๆคนกำลังร้องไห้อยู่ตอนนี้อย่างที่ผมพูดไปนี่ไพ่ของการแนะนำมีไพ่ The Empress ขึ้นมากับไพ่ The High Priestess เห็นไหมครับสองใบนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกันตรงที่ว่าไพ่หนึ่งกำลังรอคนที่เขารักอะผมเลยคิดว่าคุณตอนนี้กำลังเจ็บปวดเสียใจหรือร้องไห้หรือรอคนที่รักอยู่ใครหลายคนเป็นแบบนั้น แต่ผมขอตอบเลยว่าคุณรอคุณเจ็บ คุณทำความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ย มาดูดวงอันนี้แล้วอะให้เปลี่ยนแปลงพลังงานเนี่ยให้เป็น Empress เห็นไหมครับ ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานดีๆ ให้ไปเจอความรักที่มีความสุขใจ ให้เรามีความมั่นคงให้เราเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เพราะ The Empress ใบนี้หมายความว่า ให้คุณเชื่อมั่นในความรักของคุณว่าคุณรักเขาเนี่ยมากกว่ารักตัวเองอะว่าคุณรักเขาเหมือนกับอยากจะบอกเขาด้วยซ้ำว่ากลับมาได้ไหมรักฉันรักฉันเถอะนะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดไปหรือว่าเราไม่ดีพอก็ตาม แต่สุดท้ายไพ่ใบนี้บอกว่าคุณคือตัวจริงไม่ใช่ตัวเลือกครับ เพราะ The High Priestess อาจจะเป็นคนที่เขามองว่าเราเป็นของตาย เขามองว่าเราอาจจะทำร้ายกับเราก็ได้ อยากจะทำอะไรกับเราก็ได้ เพราะเห็นว่าเราทน เห็นว่าเรารอ เห็นว่าเรารักเขามากอะแล้วไพ่ใบนี้หมายความว่า The Empress เห็นไหมครับ สุดท้ายคนที่รักเขามากที่สุด ผมขอตอบเลยว่าเขาจะกลับมามองคุณว่าคุณเป็นตัวจริง มีคุณค่ากับเขามากแค่ไหน เพราะ Empress หมายความว่าคุณเป็นตัวจริงมากกว่าการเป็นตัวเลือก หรือการมานั่งเสียใจอยู่แบบนี้ ผมไม่ได้ทำนายแบบนี้ว่าใครเสียใจร้องไห้เปลี่ยนเป็นพลังงานดีๆเนี่ย เขาจะกลับมาเข้าใจกลับมาคืนดีกัน ถ้าเลิกรากันไม่เกิน6เดือน1ปี จะกลับมารัก จะกลับมาเป็นตัวจริงเหมือนเดิม จะกลับมาดูแล จะกลับมามีการครอบครอง มีการเหมือนกับใครไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนกันนะครับ ได้พบเจอคนรัก มีโอกาสได้พบเจอกันถ้าเกิดห่างไกลกัน หรือเดินทางออกไปไกลแสนไกล หรือว่ามีคนอื่น หรือไม่ชัดเจน ก็จะได้เข้าใจกันมากขึ้น อบอุ่นหัวใจกันมากขึ้น รู้สึกถึงความรักความบริสุทธิ์ใจว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ไม่รักเขานะ คุณไม่ได้เป็นคนที่ใจร้ายหรือไม่ดีพอสำหรับเขานะ แต่เป็นคนที่รักเขาห่วงใยเขา แคร์เขามากกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำ ชั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ Eight of Cups ครับ ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคมว่า 1 ถ้วย หมายความว่าความสุขการเริ่มต้นใหม่กำลังจะเข้ามา และนี่คือการที่คุณได้รับความรัก ได้รับความสุขกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ใครที่เสียความรักไปก็จะได้ความรักครั้งใหม่เข้ามา หรือถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปแล้วอยากเขาให้เขากลับมาหรือรอเขาอยู่หรือดูดวงอยู่ตอนนี้นะครับ ขอทำนายได้ว่า 1 ถ้วย จะกลับมามีความสุขจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ จะกลับมาคืนดีกัน แต่การกลับมาครั้งนี้เขาจะกลับมาเพราะความรักกลับมาเพราะสิ่งดีๆจริง ๆ กลับมาและดีขึ้นกว่าเดิม ขอทำนายแบบนี้เลยครับ ค่อนข้างจะชัดเจน มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีพิจิกกันดีกว่าเป็นไงกันบ้างนะครับไพ่เจ็ดดาบไปนี้ขอตอบด้วยเขากำลังอ่านข้อความเขากำลังแอบมองแอบส่งคุณอยู่นะเขากำลังดูคุณอยู่คุณอาจจะโพสให้เขาเห็นก็ได้นะแต่ไพ่เจ็ดดาบไปนี้หมายความว่าใครหลายคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนการนอกใจแต่เขาก็แอบมองคุณอยู่แบบนี้เขากำลังดูคุณอยู่นะและ The Judgment หมายความว่าเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะกลับมาตามคำพูดคำอธิษฐานของคุณขอเพียงแค่คุณส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือส่งเพลงไปให้เขาหรือบอกเขาเองก็ได้ว่าอยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจอ่ะโทรมาไปทั้งหัวใจอ่ะทุกครั้งที่เขาหายไปทุกครั้งที่เราได้เจอกันเนี่ยอยากจะบอกว่ารักอยากจะบอกคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้แต่พูดอะไรไม่ได้อ่ะนอกจากอยากจะบอกเขาแบบนี้ว่าอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจว่าเรารักเขามากแค่ไหนแต่ไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะนะครับให้เขาเข้าใจให้เขารับฟังสิ่งที่เราอยากจะบอกเขาแค่นั้นแหละ ฉันไพ่เป็นนี่หมายความว่าเขาจะเข้าใจคุณสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้คุณไม่พูดก็ตามมันอยู่ในหัวใจคุณเขาจะเข้าใจคุณครับและไพ่ใบนี้คือไพ่3ถ้วยครับ Three of Cup ทำนายว่าสิ่งดีที่คุณมีให้แก่กันเนี่ยมันมีมากกว่าอย่างที่ผมทำนายให้เลยเขายังคงรู้สึกถึงความสุขความเข้าใจคนที่เคยร่วมเดินทางกันมาคนที่เคยเดินทางร่วมเฉลิมฉลองมีคุณเนี่ยเขาย่อมมีความสุขมากกว่าการที่ไม่มีคุณแล้วเขาต้องหกล้มอยู่แล้ว The Strength เห็นไหมครับ พอไม่มีคุณเขาก็เจ็บเขาก็ลำบากนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเป็นคนที่อยู่ตรงนี้ให้เขารู้แหละบอกเขาแบบนี้ก็ได้เพราะเขารู้สึกอยู่แล้วนะครับตรงนี้แหละแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ Knight of Cup ขอโทษครับ Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วยไพ่ใบนี้หมายความว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยมักกลับมาตอนที่คุณร้องไห้มักกลับมาตอนที่คุณขยำกระดาษทิ้งแล้วอะ ผมเลยทำนายว่าคนที่เขารักคุณเนี่ยสุดท้ายเขาจะเข้าใจคุณครับสุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะความรักเพราะความรักแท้ของคุณเพราะสิ่งดีๆของคุณเพราะหัวใจที่คุณให้กับเขาไปนั่นแหละ แต่ไพ่ออราเคิลมาย้ำเตือนอีกว่าซินเดอเรลล่าในเดือนธันวาคมครับรักแท้คุณจะกลับมาหาคุณครับต่อให้คุณจะรอมานานแค่ไหนต่อให้คุณทิ้งอะไรไว้ให้เขาก็ตามแต่คุณทิ้งหัวใจให้กับเขาอะคุณไม่ทิ้งแค่รองเท้าแก้วนะแต่คุณทิ้งหัวใจให้กับเขาแต่คุณทิ้งความรักทิ้งความคิดถึงทิ้งสิ่งดีในหัวใจของเขาแล้วอะรักแท้จะกลับมาหาคุณแต่ต่อให้มันไม่กลับมาคุณก็จะพบเจอเจ้าชายพบเจอรักแท้ที่มันเป็นของคุณจริงๆที่เขาอยากได้หัวใจของคุณจริงๆขอทำนายให้แบบนี้นะครับผมก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ